ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับห้านาทีนะครับ เวลาเริ่มวิเคราะห์อัดคลิปนะครับ วันนี้นะครับบอลลีกเล็กลงกันหลายคู่นะครับ แต่ว่าคู่ที่ผมเลือกมาเนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่เล็กที่สุดของค่ำคืนวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คืออยู่ในลีกของไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งเลยนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งนะครับ ทออะคูเรลี่นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรินดาวิกนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับคู่นี้ผมมองว่ามันเป็นบอลราคาแปลกนะครับมันเป็นบอลราคาแปลก ทออะคูเรลี่เนี่ยผลงานสู้กรินดาวิกก็ไม่ได้ อันดับสู้กรินดาวิกก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะ อ่ะณปัจจุบันนะครับตารางณปัจจุบันเนี่ย ทอคูริลี่เนี่ยอยู่ถึงอันดับเจ็ดนะครับในขณะที่กินดาวิกเนี่ยอยู่ top four นะครับอยู่อันดับสี่ นะ ทอคูริลี่เนี่ยที่เจ็ดลงเล่นไปสิบเกมนะครับ ชนะสามเสมอสี่แล้วก็แพ้สามยิงได้สิบหกเสียสิบหกนะครับผลต่างเป็นศูนย์นะครับผลต่างเป็นศูนย์ มีสิบสามแต้มนะครับห้าเกมโดยรวมล่าสุดนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับโดยที่ สามเกมล่าสุดโชว์ผลงานได้ดีนะครับดังภาพ ในขณะที่กินดาวิกเนี่ยอันดับสี่นะครับลงเล่นไปสิบเกมนะครับชนะสี่เสมอสี่และแพ้แค่สองนะครับ ยิงได้สิบแปดเสียสิบสี่ผลต่างบวกสี่ มีสิบหกแต้มนะครับโอ้โหห้าเกมโดยรวมล่าสุดนี่หรูเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสองทีมที่มีผลงานโดยรวมห้าเกมล่าสุดดีที่สุดนะครับ ชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับมีเพียงสองทีมนั่นก็คือเวสมาเนย่านะครับเจอกับแล้วก็กินดาวิกมีสองทีมนี้ที่ฟอร์มห้านัดล่าสุดดูดีมากนะครับ เนี่ยดูครับอันดับและฟอร์มเนี่ย ทอคูริลี่มันสู้ไม่ได้แล้วนะครับสู้ไม่ได้แล้วทีนี้ ถ้าไปดูผลงานการเล่นเป็นเจ้าบ้านของทอคูริลี่นะครับ ก็ไม่ดีนะครับอยู่อันดับแปดนะครับ สี่เกมเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้เก้าและเสียหกนะครับ ในขณะที่ทีมเยือนอย่างกรินดาวิกอะ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาสี่เกมเนี่ยเพิ่งจะแพ้นอกบ้านเกมเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ชนะสองเสมอหนึ่งนะครับเนี่ยได้ห้าเสียสี่ต้องบอกว่า กรินดาวิกเป็นทีมที่เสียประตูในในการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยน้อยที่สุดในลีกไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เกมรับของกรินดาวิกนอกบ้านต้องบอกว่า แน่นโคตรๆนะครับสี่เกมเนี่ยเสียสี่ประตู แล้วก็ยิงได้น้อยครับยิงได้ห้าประตูนะ ทีนี้ ถ้าเรามานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้ ทอคูริลี่ไม่มีอะไรดีกว่าเลยนะครับ ผลงานโดยรวมนะครับ ตารางอันดับแย่กว่านะครับ ใช่ไหมตารางอันดับแย่กว่า ผลงาน ห้า เกมโดยรวมล่าสุดแย่กว่านะครับ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้กินดาวิกเนี่ยชนะถึง สี่ ใน ห้า เกมนะครับ แล้วก็ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของกรินดาวิกก็เพิ่งจะแพ้เกมเดียว แล้วเสียประตูน้อยที่สุดในลีกนะครับ เนี่ยที่ยกยกมาเนี่ยกินดาวิกมันมันเหนือกว่าหมดเลยนะครับ มันเหนือกว่าหมดเลย แต่ทำไมนะครับ วันนี้นะครับ ทออาคูริลี่ต้องต่อกรินดาวิกถึงครึ่งลูกนะครับ ทำไมนะครับทำไมต้องต่อถึงครึ่งลูก แถม แถม กดน้ำทอคูริลี่อีกต่างหาก แทนที่ครึ่งลูกเนี่ยสมควรจะได้น้ำลบห้าแล้วนะครับ ถือว่าต่อโคตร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 แพงแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังกดน้ำบาทหนึ่งสตังค์หนึ่งนะครับ แทนที่จะได้เก้ากว่าเนี่ย กดลงมาเหลือแปดเก้าแล้วต่อลูกถึง ครึ่งลูกเลยนะครับ ถ้าไปดูหน้าปอนี่โอ้โหต้องบอกว่าส่ายหัวเลยครับ ทอคูริลี่ต่อกินดาวิกปอเนี่ย ได้แค่หกเจ็ดนะครับ แล้วก็ แค่ขอแค่ชนะเนี่ย ดูดิ ยังจ่ายแค่นี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโมเมนตัมต้องบอกว่าโมเมนตัมของ handicap เนี่ยมันมันทิ้งไปที่เจ้าบ้านทอคูริลี่อย่างแปลกประหลาดมากนะครับ ถ้ามองที่ฟอร์มมองที่ทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> ใน สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยก็ยังให้ทอคูริลี่เนี่ย ต่อ handicap อีกหน้าปอครับถึงจะเป็นลบห้าแต่ต่อถึงปอนะ คือครึ่งแรกคุณให้เสมอบวกสิบก็ได้ไหมนะครับไม่ได้ด้วยนะครับเห็นไหม ถ้าราคาเสมอเนี่ยอยู่ทอคูริลี่แค่ห้าได้แค่ห้าเก้าเอง ดูครับเพราะงั้นเนี่ย ดูจาก handicap ทั้งเต็มเกมแล้วครับแล้วก็ในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าน้ำหนักมันมาที่ทอคูริลี่จริงๆคือพูดง่ายๆว่าน่าจะต้องเล่นเกมรุก เพราะครึ่งแรกก็ต่อเต็มเกมก็ต่อแบบขาดขาดครึ่งแรกก็ต่อแบบต้องยิงนะครับไม่ยิงเสียครึ่งนะครับ เห็นไหมนี่อันนี้เราดูแค่ ราคา handicap นะครึ่งแรกครึ่งหลังดูแล้ว มันไม่ใช่อ่ะฟอร์มของทอคูริลี่วันนี้มันจะมายิ่งกว่าทหารกล้าอีกนะ เออกินดาวิกมันเสียประตูน้อยด้วยอ่ะนอกบ้านน้อยที่สุดในลีกนะ อืมแล้วก็เพิ่งจะแพ้เกมเดียว กับการเล่นนอกบ้านด้วยนะครับ แล้วทอก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับโอ้โหวันนี้ ราคาแปลกจริงนะครับแล้วก็ ถ้าไปดูของบอร์ดมาตรฐานนะครับ ยังไงยังไงครับ ราคาเปิดกับราคาล่าสุดเนี่ย ของเจ้าบ้านทอคูริลี่ก็ยังฝืนแข็งอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ ยังฝืนแข็งอยู่ที่ครึ่งลูก ถึงแม้น้ำจะเปลี่ยนไปก็ตามครับ ก็ไม่ลงครับ อยู่ที่ครึ่งลูกเสมอเสียเต็มนะครับ เห็นไหม ทีนี้ ถ้าไปเทียบที่ราคา fixed odds นะครับ fixed odds ต้องบอกว่าก็เป็นดังดังที่โชว์เลยแหละครับ คือ ทอคูริลี่กับราคาครึ่งลูกวันนี้ การจ่ายอย่างนี้นะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ราคาเปิดไหลมาเป็น หนึ่งจุดแปดสาม เนี่ย ต้องบอกว่าเขาก็ยังคิดว่าทอคูริลี่จะจะบุกอ่ะจะทำได้นะเนี่ย นะครับ เพราะหน้าเสมอเนี่ย หน้าเสมอที่ราคาครึ่งลูกก็ผ่านนะ เห็นไหม สูงกว่าเกณฑ์นะครับ อันนี้สูงกว่าเกณฑ์ด้วยนะครับ เพราะงั้นผ่านไปสองดอกแล้วนะครับ มาตายดอกสาม นั่นก็คืออย่างว่าครับกินดาวิกฟอร์มมันดีนะครับ เพราะงั้นค่าของ fixed odds เนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานแน่นอนครับ เพราะฟอร์ม ฟอร์มพี่ท่านดีจริงนะครับ เพราะงั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แบเบอร์ แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ เพราะว่า อืมราคามันแปลกกว่าทุกอย่างนะครับ ราคามันแปลกกว่าทุกอย่าง แล้วดูเนี่ยมาดูที่ correct score เนี่ย correct score เนี่ยต้องบอกว่าจ่ายให้กรินดาวิกเหมือนทีมที่ กระจอกงอกง่อยเลยนะครับ ดูดิ โอกาสที่จะบุกมาชนะ ทอคูริลี่ไม่มีเลย เอางี้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ rate แค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ย กินดาวิกบุกมาชนะทอคูริลี่ หนึ่งศูนย์ เนี่ย จ่ายถึง สิบหก ต่อ สองศูนย์ เนี่ย ยี่สิบสอง ต่อนะครับ ถ้าจะบุกมาชนะ สองหนึ่ง เนี่ย สิบสอง ต่อ ถ้าจะบุกมาถล่ม สามศูนย์ นี่ สี่สิบแปด ต่อเลย โอ้โห นี่มันใช่เหรอ กรินดาวิกซึ่ง ห้า เกมโดยรวมล่าสุดชนะถึง สี่ เกมครับ วันนี้ขอแค่จะบุกมาชนะทอคูริลี่ ไม่มีโอกาสเลยดูครับ โอกาสที่จะทำได้คือบุกมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เห็นไหม เพราะมันเป็น rate ที่จ่ายต่ำที่สุด แต่เห็นไหม rate ที่จะมีผู้ชนะเนี่ย ก็ยังเป็นของทอคูริลี่ซึ่งจ่ายต่ำกว่ากรินดาวิกทุก rate ราคานะครับ ทุก rate ราคาแล้วก็ โอกาสที่จะยิงหลายเม็ดก็มีอ่ะ ดูมันจ่ายสิเนี่ย โอกาส หนึ่งศูนย์ เท่ากับโอกาส สองศูนย์ เท่ากับโอกาส สามหนึ่ง คือ มันมองยังไงวันนี้ไอ้เจ้าทอกูรูรี่ก็ยิงอ่ะ ยิงยังไงก็ยิงนะครับ ถ้าแบบนี้ นะ แล้วยิ่งไปดูใน double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ทีมอย่างกรินดาวิกนะ ซึ่งเสียประตูน้อยที่สุดในการเล่นเป็นทีมเยือนนะ เสียเพียงแค่ สี่ ประตูจาก สี่ เกมนะครับ วันนี้ rate ราคาทุกอย่างเนี่ยบ่งบอกว่ากรินดาวิกจะเสียประตูนะครับ เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็โอกาสจะหล่อๆสวยๆออกไปเนี่ย เหมือนกับฟอร์มที่พวกเขาเสียประตูน้อยที่สุดเนี่ย จ่ายถึง หกจุดสี่ นะครับ ถึงแม้ว่า double chance จะดูเหมือนมีความหวัง แต่ผมมองว่าน้ำน้อยแพ้ไฟ มันเป็นแค่ rate เดียวอะแต่บรรดา rate อื่นๆที่ให้ค่าเป็นคุณกับทอคูริลี่มันดีกว่าหมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วดูจำนวนรวมของประตูนะครับ เห็นไหม โอกาสเม็ดหนึ่งวันนี้ดูแล้วยากนะครับ อืม โอกาสที่ทั้งคู่จะยิงได้มีนะ เนี่ยก็ดังสกอร์หนึ่งหนึ่งนี่แหละ แล้วก็โอกาสที่ไอทอคูริลี่จะยิงหลายเม็ดก็เป็นไปได้อีกนะครับ เพราะว่า rate เนี่ยมันกวาดหมดเลยเนี่ยเห็นไหมหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งอะไรเนี่ยเห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นราคาแปลกแห่งค่ำคืนวันนี้เลยนะครับ <laughs> เออนะอ่าแล้วถ้าไปดูสถิติผมมองว่าทอคูริลี่มันเล่นค่อนข้างดีนะ ถูกโฉลกอะเวลาเจอกับกรินดาวิกเพื่อนๆดูนะครับ ผมยกมาเนี่ยแปดเกมนะครับแปดเกมเนี่ยต้องบอกว่าทอคูริลี่ก็ก็สูสีอะชนะสี่เสมอสองแพ้สองแต่ว่าในห้าปีหลังสุดนะครับในไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยทอคูริลี่สามารถเอาชนะได้ถึงสี่เกมแล้วชนะแบบกระจุยกระจายด้วยนะครับ ยิงแบบสี่ลูกสามลูกสองลูกนะครับแล้วก็ในการเจอกันในดิวิชั่นหนึ่งนะครับทอคูริลี่ยิงได้ทุกเกมนะครับแล้วค่าเฉลี่ยเนี่ยสองลูกสองบวกสองกว่าสองแข็งด้วยนะครับเพราะว่าไอ้นัดที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันอยู่ในไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับถ้านับเฉพาะดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยทอคูริลี่ยิงกินดาวิกแบบไส้แตกตลอดเลย <laughs> นะทีนี้ถ้ามาดูในผลงานฤดูกาลปัจจุบันทอคูริลี่เล่นในบ้านก็ยังคงยิงทุกเกมนะครับแล้ววันนี้กับราคาที่ต่อหน้าปอต่อหน้าครึ่งลูกต้องการมีสกอร์เนี่ยมันก็ควรจะมีแล้วแหละสถิติมันมีแล้วก็ rate ต่างๆก็ยังยืนยันว่าทอคูริลี่มีมีสกอร์วันนี้นะครับอืมในขณะที่กรินดาวิกอ่ะเพื่อนๆถึงแม้พวกเขาเอ่อจะเสียประตูเพียงแค่สี่ประตูนะแต่ว่าอืมมันก็มีนัดเดียวที่พวกเขาไม่เสียไงคือไปไปนัดล่าสุดอะไปเยือนเอ็นยักวิกเพิ่งเตะไปวันที่ห้าเนี่ยนะครับบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยฟอร์มเนี่ยยังหรูอะแต่วันนี้ไงมาเป็นรองถึงครึ่งลูกด้วยเออครึ่งลูกแล้วได้น้ำแบบ เก้าสองเนี่ยถ้าลองหน้าปอได้ล้นล้นเลยอะโอกาสแบบอื เห็นแล้วเป็นงงเลยนะครับ เป็นงงเลยนะ เอ่อ เพราะงั้นเนี่ยนะครับ ผมดูว่า เดี๋ยวไปดูสถิติตรงนี้เพิ่มนะครับ การเล่นเป็นทีมเยือนของกรินดาวิกนะครับ จะเห็นว่า โอกาสชนะน่ะ ผมว่าวันนี้น่าจะปิดประตูลงไปนะครับ กรินดาวิก ผมว่าไม่สามารถบุกมาเอาชนะทอคูริลี่ได้ อยู่ที่จะยันเสมออยู่หรือเปล่านะครับ อยู่ที่จะยันเสมออยู่หรือเปล่า เพราะค่าการเฉลี่ยในการชนะของกรินดาวิกนอกบ้านเนี่ย ในสี่ฤดูกาลก่อนหน้านี้มันดูแบบเห็นไหมเนี่ย เกณฑ์มันน้อยๆนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ สถิติการแพ้เนี่ยมัน <laughs> มันยังดูแบบ ผิดจากสถิติของพวกเขาอ่ะ ผมว่าวันนี้มีโอกาสนะ เพราะราคามันมาแปลกขนาดนี้ ยังไงต้องกัดฟันต่อ ทอคูริลี่อ่ะเพื่อนๆนะ ดูลักษณะการแล้วนะ <laughs> เออ มันมาแบบราคาแบบ น้ำลายไหลต้องลองกันเกือบหมดอ่ะ ผมว่านะ แต่ว่าผมมองว่า ทอคูริลี่วันนี้จะเอาชนะกรินดาวิกได้ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเป็นบอลที่เสียวมากนะครับ อืม แต่คู่อื่นผมว่า rate มันไม่สวยแบบตัวเนี้ย นะ ตอนแรกก็ลังเลอยู่ระหว่างสตอมก็อตเซตนะครับ กับ ทอคูริลี่นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ช่างไปช่างมาแล้วผมเลือก ลีกที่เล็กที่สุดวันนี้ไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ขอต่อทอคูริลี่ที่ ทุกราคากันแล้วกันนะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะ รู้จักการลงทุนแล้วว่าลงทุนยังไงก็ได้ขอให้บวกไว้ก่อนนะครับ เพราะงั้น หน้าปหกเจ็ดก็ไม่เสียหลายนะครับ หน้าครึ่งลูกลบสิบก็ หน้าโต๊ะพับแน่นะครับอืม ส่วนในในบอร์ดเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเอาจะเอาราคาไหน แต่ผมขอ ต่อทอคูริลี่ทุกราคาครับ ยังเชื่อว่าทอคูริลี่วันนี้ จะสามารถพิชิต ทีมแกร่งอย่างกรินดาวิกได้นะครับนะ ทุกราคาแต่ถ้าเน้นได้ก็เน้นไปที่หน้าปอนะครับอืม คิดว่ายังไงทอคูริลี่ไม่แพ้และน่าจะเอาชนะได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ อยากจะสมัครรับทัศนะนะครับ ส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านเนี่ย ก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายตามสภาพนะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ เพียงแต่ทัศนะเนี่ยเพื่อนๆจะได้ก่อนแน่นอนนะครับ ได้ก่อนหน้าช่องแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่เดียวกันนะครับ แต่เราก็ต้องให้ ให้ให้ให้กับท่านที่เขาสนับสนุนผมอะเนาะทุกคนก็เข้าใจเนาะแต่ว่า ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่หน้าช่องได้ช้านะครับนะแต่ยังไงก็มาก่อนเตะแน่นะครับ อ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ